ก่อนที่เราจะศึกษาพิจารณาพระธรรมวิวรณ์ต่อไป ให้เรากลับมาทบทวนคำถามที่เราได้ถามไว้ในตอนต้นว่า ความเข้าใจในพระคัมภีร์วิวรณ์เนี่ยในเรื่องยุคสุดท้ายเนี่ยควรจะมีผลต่อชีวิตของเราที่เป็นผู้เชื่ออย่างไรบ้าง หรือว่าแม้แต่กับคนที่ยังไม่ได้เชื่อ ควรจะมีผลต่อการที่เขาได้รู้และเขาควรจะทำยังไง เตรียมตัวชีวิตอย่างไร So uh, how should the knowledge, the understanding of the book of Revelation or the end time affect our life as a Christian and also the life of the people, of those who have not believed?
Mm. Yeah, that's a good question. Um, okay, so uh, in regards to uh, how should we live uh, as followers of Jesus in the light of the book of Revelation? Uh,
โอเค ในฐานะที่เป็นคริสเตียนเนี่ย เราความเข้าใจในพระคัมภีร์วิวรณ์เนี่ยควรมีผลต่อชีวิตของเราอย่างไร
Okay, I think uh, we carry on the talents and the gifts that God has given us on earth.
โอเค เราใช้ของประทาน แล้วก็ตะลันที่พระเจ้าให้เราที่จะใช้บนแผ่นดินโลกนี้
We don't stop the um, assignment that the Lord has given us. If you are called as a doctor or as a surgeon or an engineer or something else,
เราไม่หยุดที่จะทำงานหน้าที่ต่างๆที่พระเจ้ามอบหมายให้เราทำในขณะที่เรามีชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกนี้
you carry on the gifts and the talents that the Lord has given you. You use them skillfully for His kingdom.
เราใช้ความสามารถที่พระเจ้าประทานให้เราอย่างชำนิชำนาญเพื่ออาณาจักรของพระเจ้า
Whether you are serving in the house of God or whether you are in the marketplace,
ไม่ว่าเราจะรับใช้ในพระนิเวศของพระเจ้าในคริสตจักรของพระเจ้า หรือว่าอยู่ในชุมชนหรือใน
and emphasizing the marketplace, meaning uh, a professional or a normal job out there in the world.
ในแวดวงธุรกิจนะก็หมายถึงว่างานอาชีพต่างๆที่อยู่ในโลกนี้
You carry on serving in your assignment, your job, as uh, uh, in respect to the Lord.
เราทำหน้าที่ต่างๆนะในแวดวงธุรกิจของเราในลักษณะที่เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า
You carry on being good citizens of your nation.
ในฐานะที่เป็นพลเมืองที่ดีในประเทศด้วย
You carry on being a light to your Community, a salt to your community.
ในฐานะที่เป็นความสว่างแล้วก็เป็นเกลือสำหรับชุมชนที่เราอาศัยอยู่
You keep your dreams of whether you want to get married, have children, and many other dreams that you have in life. You keep them.
ก็รักษาความฝันหรือว่าการมีชีวิตครอบครัวหรือมีการเลี้ยงคนลูกหลานในครอบครัวแล้วก็ยังรักษาความฝันที่เรามีอยู่ด้วย
Uh, you know, this is more of an opinion that's coming out, maybe that I've learned is from I HOP and others, is that we could have three or four more decades ahead. We could have longer ahead. We don't know.
สิ่งที่จะพูดนี้ก็เป็นความคิดของที่ได้รับมาจากชุมชนไอฮอปคือเราอาจจะอาจจะมีอีก สามสิบสี่สิบ ปีก็ได้ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมา
Yeah. So you keep living, you keep your dreams. However,
ให้รักษาความฝันนั้นไว้แต่อย่างไรก็ตาม
in, in the light of the book of Revelation and the end time message,
จากความเข้าใจในเรื่องหนังสือวิวรณ์แล้วก็เรื่องยุคสุดท้าย
some things in our lifestyle needs to change.
บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราจำเป็นต้องได้รับการเปลี่ยนแปลง
And we need clarity that the seventy years to the hundred years that we have on earth
เราจำเป็นต้องชัดเจนว่าอายุที่เราอยู่ในโลกนี้ เจ็ดสิบถึงร้อย ปีนี้
is our internship for eternity.
เป็นเหมือนการที่เราฝึกฝนหรือว่าฝึกตนนะเหมือนกับเป็นการฝึกหัดเราสำหรับการที่เราจะมีชีวิตอยู่ตลอดเป็นนิจนิรันดร์
You and we are eternal beings.
คุณและผมเราเป็นคนที่มีคนที่มีชีวิตอยู่
We're not created just for the seventy to a hundred years on earth.
เราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อจะมีชีวิตอยู่เพียงสัก เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ปีบนโลกนี้เท่านั้น
We are created to live forever.
เราถูกสร้างมาที่จะมีชีวิตดำรงอยู่ตลอดไปเป็นนิจ
So by emphasizing our life on earth now and forgetting about eternity is a wrong paradigm.
การที่จะจดจ่ออยู่การที่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้เท่านั้นแล้วก็ละเลยความจริงในเรื่องว่าเราจะมีชีวิตอยู่เป็นนิจนิรันดร์นั้นเป็นความเข้าใจที่ผิด
Because when you die, you don't just go to heaven and you're gonna be playing harps on a cloud forever.
เพราะว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วเราไม่ได้ถูกรับขึ้นไปที่สวรรค์แล้วก็ดีดพิณอยู่บนเมฆตลอดไป
You're not going to be aimlessly living in heaven,
เราไม่ได้จะไปอยู่บนสวรรค์โดยที่ไม่มีเป้าหมายอะไร
thinking that you're going to see your friend and pass by him on a cloud playing a harp, and one million years later you'll see him again.
การที่มีความคิดว่าเราจะเล่นพิณอยู่บนเมฆแล้วก็สวนทางผ่านเพื่อเราไปแล้วก็อีกหมื่นอีกล้านปีถึงจะมาเจอเขาอีก
Heaven is not a fantasy, it's real.
สวรรค์ไม่ใช่อะไรที่เป็นจินตนาการแต่มันเป็นความจริง
But heaven is a holding place, it's not forever.
Heaven is a holding place for the humans.
สวรรค์เป็นที่ที่รองรับมนุษย์
Because heaven will come to earth.
เพราะว่าสวรรค์เป็นที่ที่จะลงมาตั้งอยู่บนแผ่นดิน โลก
The New Jerusalem is in heavenly places. It will come to earth.
เยรูซาเล็มใหม่นั้นซึ่งอยู่บนสวรรค์จะลอยลงมาวางตั้งอยู่บนแผ่นดินโลก
So you have to start living as though you're going to live forever, forever. The one thousand year millennial reign with Jesus on earth.
เราต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความคิดที่ว่าเราจะมีชีวิตตลอดไป อันแรกก็คือเราจะมีชีวิตอยู่ หนึ่งพัน ปีเมื่อพระเยซูเสด็จมาครอบครอง
And you need to ask the question, what are you going to do during the one million years, uh, sorry, the one thousand years on earth with Jesus? What's your assignment?
เราต้องคิดว่า งานที่ทรงพระเจ้าทรงกำหนดให้เราทำในยุคพันปีนั้นจะเป็นอะไร
What are you going, how close are you going to be in the Lord's inner circle?
เราควรจะคิดว่าเราควรจะมีชีวิตใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้าเพียงใดในการมีชีวิตอยู่
Are you going to,
ใกล้ชิดพระเจ้านั้น
are you going to be a ruler of one city or five cities or ten cities?
เมื่อคิดถึงเรื่องของตะลันที่ว่าเราจะอยากจะครอบครองหนึ่งเมืองหรือห้าเมืองหรือสิบเมืองกันแน่
Are you going to be a priest working close to the Lord, or are you going to be a king ruler over cities?
เราคิดว่าเราอยากจะเป็นปุโรหิตที่ทำงานใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้าหรือว่าจะเป็นกษัตริย์ที่จะปกครองเมือง
What kind of glorious garments will you have?
เราอยากจะมี เสื้อผ้าอาภรณ์ที่มีสง่าราศีแบบไหนกันแน่
What kind of knowledge will you have at that time?
จะอยากจะมีความรู้แบบไหนในเวลานั้น
Will you be reaching the resistors who are on earth, the population on earth who are not believers? Will you be preaching the gospel to them?
ในเวลายุคพันปีนั้นเราจะทำหน้าที่ หยิบยื่นพระกิตติคุณไปยังคนเหล่านั้นที่ต่อต้านการกราบไหว้ ปฏิปักษ์พระคริสต์ หรือเปล่า
So what is your assignment on earth for the thousand years?
ในยุคพันปีนั้นเราคิดว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำรับใช้พระเจ้า
What about your dwelling place, your mansion? What kind of a mansion will you have in the New Jerusalem?
คุณอยากจะมี ที่พักหรือว่า ปราสาทราชวังแบบไหนกันแน่ในช่วงยุคพันปีนั้น
And you will have a new body.
และในเวลานั้นคุณก็จะมีร่างกายใหม่ด้วย
And you will look like Jesus from his resurrected body.
ร่างกายใหม่นั้นก็เป็นเหมือนร่างกายที่พระเยซูที่เป็นขึ้นมาจากความตาย แล้ว
He ate, he drank.
พระองค์ทรงรับประทานอาหารพระองค์ทรงดื่ม
In his new resurrected body.
ด้วยร่างกายใหม่ที่พระองค์เป็นขึ้นจากความตาย
He was, he looked young. He looked like he was around thirty-three years of age.
ดูก็ ร่างกายเป็นร่างกายที่หนุ่มแน่นเหมือนกับอายุสักสามสาม
So you will look young forever.
ต ร่างกายใหม่ของคุณก็จะเป็นหนุ่มเป็นสาว ตลอด ไป
You will look good forever.
คุณจะดูดีตลอดไป
There's many things to consider about the new millennium rule on your in regards to your life after you leave this earth.
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องยุคพันปีว่าคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหนหลังจากที่จากโลกนี้ไป
Let me just reframe that. Not leave the earth after the end of human history finishes. The natural human history finishes.
ก็คือไม่ใช่จากโลกนี้ไปจนกระทั่งมาถึงบั้นปลายก่อนที่จะสิ้นสุดประวัติศาสตร์มนุษย์
So the end of human history, the natural history, ends when Jesus starts the new millennium for a thousand year reign on earth.
โอเค พระเยซูมาครอบครองแผ่นดินโลกนี้หลังจากที่ประวัติศาสตร์มนุษย์มาถึงที่สิ้นสุด
And then after the thousand years reign, with the New Jerusalem coming to earth, what are you going to be doing?
หลังจากยุคพันปีที่พระเยซูครอบครอง พระองค์ก็จะเสด็จมาและครอบครองเหนือแผ่นดินโลกนี้ในนครเยรูซาเล็มใหม่ตลอดไป แล้วเราจะทำอะไรในเวลา นั้น
These are uh, comments and these are questions that you want answers to.
อันนี้คือคำถามมากมายที่เราจำเป็นต้องขบคิดและก็หาคำตอบ
So, in, in light to the book of Revelation and the end time message,
ก็จากความเข้าใจเกี่ยวกับหนังสือวิวรณ์แล้วก็เนื้อหาสาระความเข้าใจเรื่องวาระสิ้นยุค
right now on earth, for our life, right now,
สำหรับชีวิตในปัจจุบันของเรา
we have to uh, reevaluate our lifestyle.
เราจำเป็นต้องทบทวนวิถีชีวิตของเราใหม่
How do we use our time, our money, and our energy and strength?
เราจะใช้เวลาเงินทองกำลังพละกำลังของเราอย่างไรดี
Despite you doing your everyday job and your everyday work,
แม้ว่าเราต้องทำงานแล้วก็ต่างๆที่เราต้องทำประจำก็ตาม
how do you use your time after that?
แล้วเราจะใช้เวลาของเราอย่างไรในส่วนที่เหลืออยู่
Do you use it to cultivate a relationship with the Lord by reading the Word and praying?
เราใช้เวลานั้นเพื่อเพาะบ่มความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้าด้วยการพระคำของพระองค์หรือเปล่า
Do you wait on the Lord? Do you have spiritual disciplines in your life?
เรารอคอยเฝ้าพระเจ้าแล้วก็ฝึกวินัยชีวิตของเราหรือเปล่า
Do you physically look after yourself? Do you eat healthy? Do you exercise?
เราใช้ชีวิตดูแลสุขภาพร่างกายมีออกกำลังกายให้สุขภาพดีหรือเปล่า
These are good disciplines of everyday life.
นี่คือการฝึกฝนในชีวิตประจำวัน
So how do you use your time?
เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาของเราอย่างไร
And do you get enough rest? You got your hours for work, but the rest of the time that's within twenty-four hours, how are you using that time for the Lord?
อ่าเราใช้เวลาพักผ่อนเวลาทำงานแล้วก็เวลาที่เหลือเราใช้ เวลาอย่างเพื่อพระเจ้าอย่างไร
Are you using it to reach your family, reach your extended family, reach your friends, reach the lost?
เราใช้เวลานั้นเพื่อที่จะยื่นข่าวประเสริฐไปถึงครอบครัวของเราเพื่อนของเราญาติที่อยู่ห่างไกลของเราอย่างไร
Are you using that time to, to encounter the Lord by singing and worshiping and resting in Him and loving Him?
เราใช้เวลานั้นเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้าเข้าหาพระเจ้านมัสการพระองค์สรรเสริญพระองค์หรือเปล่า
So by building a close relationship with the Lord on earth, it's significant into the new millennium and the new Jerusalem.
การใช้เวลาที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้านั้นก็สำคัญต่อการที่จะเข้าไปใช้ชีวิตในยุคพันปีและในตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์
How do you use your money?
เราใช้เงินของเราอย่างไร
Money, there's nothing wrong with money. The love of money is the root of evil. There's nothing wrong with money.
เรื่องเงินนั้นตัวมันเองไม่มีปัญหาอะไรแต่การที่เราใช้เงินวิธีที่ใช้เงินการรักเงินทองต่างหากที่ทำให้เป็นปัญหา
God is an extravagant God. He wants to give.
พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ใจกว้างพระองค์ต้องการที่จะให้
He's a wealthy God.
พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มั่งคั่ง
We are to be extravagantly wealthy and to give for the kingdom.
เราจะเป็นต้องเป็นคนที่มีใจกว้างขวางเอื้อเฟื้อให้กับอาณาจักรของพระเจ้า
So how do we use our money? Do we use it for kingdom resources and kingdom reasons?
เราจะใช้เงินของเราอย่างไรเราใช้เงินเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าหรือเปล่า
So our, our energy and our strength, how do we use that?
กำลังแล้วก็ความพละกำลังความเข้มแข็งของเราเราใช้มันอย่างไร
For most of us, the Lord has given us reasonably good health.
ส่วนใหญ่แล้วพระเจ้าให้พวกเรามีสุขภาพพลานามัยที่ดี
He's given us breath and life,
พระองค์ให้ลมหายใจและชีวิตแก่เรา
specifically, primarily to worship Him.
ให้เรามีก็เพื่อจุดประสงค์ใหญ่คือเพื่อนมัสการพระเจ้า
And to acknowledge Him with our breath.
แล้วก็ตระหนักแล้วก็รับรู้พระองค์ด้วยชีวิตลมหายใจของเรา
So as we use our strength for work, for sport, for other uh, activities, we also use our strength for His kingdom.
เราใช้กำลังของเราเพื่อการทำงานและก็การเล่นกีฬาแต่เฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่ออาณาจักรของพระองค์
Basically, we need to simplify our lifestyle.
โดยหลักการพื้นฐานคือเราต้องทำให้วิถีชีวิตของเรานั้นมันเรียบง่าย
And uh, the simplicity of lifestyle gives us more time, more energy, and more resources.
การมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายทำให้เรามีเวลาแล้วก็ สามารถใช้ทรัพยากรของเราได้มากขึ้น
So our lifestyle, therefore we learn to pray, we learn to fast,
วิถีชีวิตของเราเราเรียนรู้ที่จะอธิษฐานอดอาหาร
to serve, to bless, to give,
ปฏิบัติรับใช้ถูอดที่จะ
to
บริการช่วยเหลือ
seek to live holy, at least try to reach out to be better people, all of us.
พยายามที่จะแบ่งปันข่าวประเสริฐไปกับคนอื่น ให้มีชีวิตที่บริสุทธิ์
We are We are weak and vulnerable, but as we reach out to the Lord, He will just help us in our disciplines of life.
เราอ่อนแอและเปราะบางแต่เมื่อเราหยิบยื่นข่าวประเสริฐไปหาผู้อื่นพระเจ้าจะช่วยให้เราได้รับพระคุณของพระองค์ ที่จะฝึกวินัยชีวิต
And if,
เรา
and if we feel weak and we sin, we repent of our sin, and there's no shame, there's no guilt, there's no condemnation.
เราอ่อนแอแต่ว่าเมื่อเราทำผิดเราก็สารภาพก็พระเจ้าให้อภัยก็ไม่ได้มีการปรับโทษเรา
So we delete all this shame and we move on.
เราลบความเอาละอายความความรู้สึกผิดนะแล้วเราก้าวหน้าต่อไป
And we seek to share the good news of Jesus zealously to the people around us.
เราแสวงหาที่จะแบ่งปันข่าวประเสริฐของพระเยซูกับคนต่างทั่วไป
So what we do on earth now really matters in the new millennium.
สิ่งที่เรากระทำในชีวิตของเรานี้มีความสำคัญนะสำหรับชีวิตที่เราจะอยู่ในยุคพันปี
It matters of your position and your assignment in God.
ก็มันสำคัญเกี่ยวกับฐานะตำแหน่งของเราและงานที่พระเจ้ากำหนดให้เราทำ
It's not so much that you will regret when you look back. It you will look and you think, I wish I would have had more, pursued God more on earth than when I did, uh, in the past.
เราจะไม่รู้สึกเสียใจว่าโดยคิดว่าเอ๊ะเราควรจะรับใช้พระเจ้ามากขึ้นในอดีตที่ผ่านไป
And as you will be in the new millennium, you'll see others will have greater rewards. It's not so much jealousy, but you will have the same desire. You wish you would have done better.
เมื่ออยู่ในยุคพันปีจะเห็นว่าคนอื่นได้รับรางวัลแล้วก็จะได้ไม่รู้สึกไปอิจฉาว่าควรจะปฏิบัติรับใช้มากกว่าที่ได้ทำเพื่อจะได้รับบำเหน็จรางวัลมากด้วยเช่นเดียวกัน
And also with understanding about the, the return of the Lord, it will also give us time now to prepare ourselves, prepare ourselves for those hard times.
ในการที่เข้าใจถึงการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็จะต้องเตรียมตัวของเราสำหรับเวลาที่พระองค์เสด็จมา
We need to put things into place now in preparation ahead of us, thirty, forty years ahead of us.
เราจำเป็นต้องจัดแจงสิ่งต่างๆในชีวิตเพื่อเตรียมตัวสำหรับอีก สามสิบสี่สิบ ปีข้างหน้า
Basically, let God shock you now about all the events and things that are going to happen.
พูดง่ายๆก็คือให้พระเจ้าทำให้เราตกใจในเวลานี้ก่อนดีกว่าที่จะไปตกใจในเวลาอนาคตข้างหน้า
Well, before you get shocked during that time and it's too much.
ถ้าเราไปตกใจในเวลานั้นมันก็ตกใจตระหนกมากเกินไปแล้วมันสายเกินไป
And that should be like, uh, a part of us in our thoughts and in our inner man. Lord, shock me now, prepare me now.
เป็นการเตรียมความคิดจิตใจของเราที่จะบอกพระเจ้าขอพระเจ้าทำให้ข้าพเจ้าตื่นตระหนกตกใจเวลานี้
So I am ready for those difficult times.
เพื่อให้ข้าพเจ้าพร้อมสำหรับเวลาที่ความยากลำบากมาถึง
So we have to think of all the practicalities and all the spiritual side all together in one. We've got to see the practical side and the spiritual side coming together in one and making right decisions.
เรา เราเห็นควรจะมีความเข้าใจนะความเข้าใจทางด้านฝ่ายวิญญาณและฝ่ายการดำเนินชีวิตเนี่ยมันจะมาเรียกว่าร่วมเข้าหากันทำให้เรามีวิถีควรจะมีวิถีชีวิตที่เป็นอย่างไร
So I think these are just some of some of the things that are important of uh, how we understand the book of Revelation in the light of our life now.
โอเคนี่คือสิ่งที่เราควรจะได้รับความเข้าใจว่าเราควรจะมีชีวิตอย่างไรเมื่อได้รับความจริงจากพระคัมภีร์วิวรณ์แล้วก็ยุคสุดท้าย
And with, uh, world events happening and surprises happening, uh, if we prepare ourselves now, these things will not surprise us.
เมื่อสิ่งที่ทำให้เราตื่นตระหนกเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นจริงๆก็จะไม่ทำให้เราตื่นตระหนก
So we need to be a, um, a diligent studier or a diligent student of the Word of God in, in understanding the return of Jesus Christ.
นั้นเราก็ต้องเป็นผู้ที่ขุดค้นศึกษาค้นคว้าขยันขยันขันแข็งถึงการที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จกลับมา
So when you see the newspaper and you listen to the radio and you see the news or the satellite T V, you, you can, you can kind of gauge where we are in terms of the signs of the times of the return of Jesus.
เมื่อเราเห็นข่าวหนังสือพิมพ์หรือว่าทีวีหรือว่าข่าวต่างๆสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกเราก็สามารถประเมินได้ว่านี่เป็นเวลาไหนละที่ใกล้ถึงเวลาที่พระองค์จะเสด็จมาแล้วหรือยัง
Okay, so these are some things just to consider in regards to the book of Revelation.